ผลการออกเลขรางวันหวยพัฒนาประจํางวดที่48ออกข้างวันที่า4เดือนมิถุนาปี2 0 1รางวัลเลข6ตัวเลขที่ออกได้แก่หมายเลข155721 155721รางวัลเลข5ตัวได้แก่หมายเลข55721 5 5าหเจ็ดสองหนึ่งรางวัลเลขสี่ตัวได้แก่หมายเลข5 7 2 1 5 7 2 1รางวัลเลขสามตัวได้แก่หมายเลข7 2 1 7 2 1รางวัลเลขสองตัวได้แก่หมายเลข2 1 2 1เลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขหนึ่งเลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขหนึ่งผลการออกเลขรางวันหัวพัฒนาเลขหกตัวก็ลมารบตามจำนวนเป็นทีพ้อย ลำดับต่อไปจะสืบทอดรรมการออกเลขยกงวันหอยตำล่าฝัน3ามทับสี่สิบคอยพนักงานออกเลขยกงวันได้ขึ้นมาประจำเม็กวัน,นออกเลขยกงวันแนวการต่อไปขอเห็นเซิร์ฟคณะกรรมาการผู้ต่างหน้าจากกระทรวงยุติธรรมในเกียรติขึ้นกดปรุงประกอบงบประวัณเป็นท่ากินเขอเห็นเซิร์ฟขอขอบใจท่านาคณะกรรมาการ หวยตัพล้าฝันสามทับสี่สิบในการเสียงออกสามหน่วยบาทน้ำสัตว์ในทั้งหมดรสี่สิบหน่วยบาทน้ำสัตว์ไม่ผิดผลออกเลนรางวัลหวยพนักงานออกเลนรางวัลได้แสดงหมายเลขน้ำสัตว์ขั้งที่หนึ่งได้เกมหมายเลขศูนย์สี่นำสัตว์เลขนกยุงหมายเลขศูนย์สี่นำสัตว์เลขนกยุง นวิกาต่อไปขวัญเซินคณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากศูนย์กางเนืาารอสั่งสร้างได้เห้เกีิขึ้นกดปุ่มอุมปกรณ์อนุรงวันวเป็นขั้นที่สองขวัญเซินเหล็กสามนามสัตว์เป็นผู้เสี่ยงโชคเลือกซื้อเอาสามนามสัตว์ตนหุ้นเสียงเลขรางวัลต้องถึงมดสามนามสัตว์จะยตะุตตำแหน่งใดก็ได้ซึ่งพันกี่เงินรางวันหกล้านกีขอขอบใจท่านาคณะกรรมการเหล็กสองนามสัตว์เป็นผู้เสี่ยงโชคเลือกซื้อเอาสองนามสัตว์ตนหุ้นเสียง เลขหลังบันต้องถึงมดสองนามสัตว์จะอยู่ตำแหน่งไหนก็ได้ซึ่งพัน 1, กี่หลังบันหนึ่งแสนหกสิบพันกี่หมายเลขนามสัตว์ข้างที่สองได้แก,มหม 1, ก่หมายเลขหนึ่งศูนย์นามสัตว์เลขนาคหนำหมายเลขหนึ่งศูนย์นามสัตว์เลขนาคนำเห็นนายกาศต่อไปข้อยเซนธนาคณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยวไใ้เกียรติขึ้นกดปุ่มอ,อ,อุปกรณ์รนุวบาลเป็นข้างที่สามขออ้อยเิญ เลขหนึ่งนำสัตว์อันผู้เสียงโซกเลือกซื้อหนึ่งนำสัตว์ตัวหนึ่งผู้เสียงซื้อหนึ่งพันกีบเงินรางวัลเป็ดพันกีบขอขอบใจท่านคณะกรรมการผู้ก่อนรางวัลได้เสียตัวมุมขั่งที่สามเป็นให้รางวัลที่ยังเหลือได้เสียตัวกิ่งสำหรับค่อยกันมาเพิมอีกเพื่อหนึ่งคอยบริการองคเลี้ยงรางวัลได้แสดงหมายเลขนำสัตว์คั้งที่สามได้เก็หมายเลขสองหนึ่ง นามสัตว์เลขนกแอนหมายเลขสองหนึ่งนามสัตว์เลขนกแอนการเสียงเลขนามสัตว์ก็ออกมาครบสามนามสัตว์เป็นเทียบห้อยผลการออกฤทธรางวัลหวยตำราฝันสามทับสี่สิบประจับงวดทีสี่สิบแปดกข้างวันที่ั้วซีเดือนมิถุนายนปีสองพันสิบมีสามนามสัตว์ได้แก่หมายเลขศูนย์สี่นามสัตว์เลขนมยุงหมายเลขศูนย์สี่นามสัตว์เลขนมยุงหมายเลขหนึ่งศูนย์นามสัตว์เลขนาคน้ำ หมายเลข1นึ่งนามสัตว์เลี้ยงนำน้ำหมายเลข2องหนามสัตว์เลี้ยงนกแอนหมายเลข2องหนามสัตว์เลี้ยงนกแอนต่อไปเมนจะได้ประกาศผลการน,รบน,นรับเลขรางวัลในทางดับซัตึมอีกเท่านึงผลกครับทานผู้ชมที่ผ่านไปแล้วนั่นก็แมนผลนการออกเลขรางวัลหวยพนาประจำวดที่48ของวันพ่ะหัดวันที่ส4มิถุนา 2, สาองพนสี่สพิธีกรจะขอทวนคืนที่ท่านผู้ชมได้ดับทราบกันเติมอีกครั้งหนึ่งรางวัลที่1เลข6ตัวได้แก่หมายเลข 155721 155721และเลขให้ตัวได้แก้ไหมเลข55721 55721และเลขสีตัวได้แก้ไหมเลข5 7 2 1 57221และเลขสามตัวได้แก้ไหมเลข721 721และเลขสองตัวได้แก้ไหมเลข2 1 สองหนึ่งและเลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่งจากนั้นสุดต่อออกเลขตํำราฝันหรือเลขน้ำซัดสามทับซีซีบออกสามข้างด้วยกันข้างที่หนึ่งได้แก่หมายเลขศูนย์ซีถือกับเลขน้ำซัดเลขนกยุงศูนย์ซีถือกับเลขน้ำซัดเลขนกยุงและออกข้างที่สองได้แก่หมายเลขหนึ่งศูนย์ถือกับเลขน้ำซัดเลขนางน้ำหนึ่งศูนย์ถือกับเลขน้ำซัดเลขนางน้ำและออกข้างสุดท้ายข้างที่สามได้แก่หมายเลขสองหนึ่งถือกับเลขน้ำ เลขนกแอนสองหนุดก,กับเลขน้ำสัดเลขนกแอนท่านผู้ชมทานสามารถที่ตามับสมมการทายทอดสดผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาของพวกเราได้ใหม่ในงวดต่อไปงวดที่49ของวันจันทร์วันที่8 8มิถุนา2 0 2 1เริ่มตั้งแต่เวลาสามูมเป็นต้นไปสำหรับเมื่อนี้ต้องขอลาทานผู้ชมไปก่อนพบกันได้ไหมในงวดต่อไปสห